ว่าเรามีความคิดอย่างนี้อย่างนี้ แล้วก็แปลงแบบนี้เลยค่ะ นะคะ เปิดให้เห็นหน้าจริง ไม่ใช่เพียงสิ่งที่ไม่ใช่ เธอ แบบที่สวยเลิศเลอหรือแค่ตามความหมายของใครใคร ใจเธอเป็นของจริงสวยยิ่งกว่าทิ้งที่เคลือบไว้ เปิดให้เห็นเท่าไร คงไม่สวยเท่าตัวของตัวเธอเอง อันนี้คือไม่ใช่สังทองไม่ใช่แอดดี้ไม่ใช่สุเทพแต่คือเมญ่าซันซัน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่สับประเด็นกับผมเคนโดนะครับวันนี้สับแบบสวยสับแบบใหม่แบบสับนั่นเองนะครับผมจะคุยกับนางงามที่มีกระแสมากที่สุดตอนนี้แต่ก็ไม่วายนะครับมีคนเมาส์มาว่าเวทีนี้เนี่ยเขาประกวดอะไรพบกับความสวยแบบฉีกทุกกฎเลยนะครับเมญ่าซันซัน Miss Fabulous Thailand 2023
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องเมญ่าครับเอาเชิญนั่งนะครับ
ค่ะ
สวยมากขออนุญาตแสดงความยินดีนะฮะจับไม้จับมือแล้วก็ชื่นชมจริงๆเพราะว่าเคยสัมภาษณ์กันมาแล้วเมื่อ5
ขอบคุณนะคะ
ปีที่แล้ว
ใช่ค่ะ
วันนี้เธอได้มงใหญ่สักที
ได้มงแล้ว
และเป็นมงใหญ่ระดับประเทศของเจ้าของเวทีที่เขาเมาส์ว่าเจ้าของเวทีคนนี้เนี่ยเลือกยากเลือกมากจริงๆนะครับพบกับคุณไบรอันตัน ว้าว
Oh my god
ตกลงใครมงเมย่า
เขาค่ะ
ไบรอันตันมงหรือว่าเมย่ามงนะฮะคุณไบรอันตันสวัสดีนะครับ
พี่อันสวัสดีครับ
เขาบอกว่าคุณเลือกเยอะเลือกมากจริงๆแต่ก่อนจะไปเลือกเยอะเลือกมากครับคุณไบรอันตันเคลียร์กันก่อนเวทีเนี้ยประกวดอะไรสวยแปลกหรืออะไรฮะ
เวทีนี้เราประกวดคนที่เก่งที่สุดครับ
ว้าวเก่งยังไงขยายความหน่อย
เก่งยังไงคือรอบด้าน ใช่ครับ ความสวยก็ต้องมา
ครับ
ความสามารถก็ต้องมี สมองก็ต้องล้ำ
ครับ
คือทุกอย่างต้องไม่พร่อง
ครับ
คือเพราะว่าเวทีเราเป็นเวทีที่ แผ่คะแนนให้คนดู แล้วก็ต้อง popular ด้วย
ครับ
ใช่
อย่างน้องเมย่าเนี่ยคือคะแนนโหวตมาอันดับหนึ่ง
ครับ
คะแนนในรายการ 60% ก็คือมาเป็นอันดับประมาณ
สาม
อันดับ 3 พอๆกันใช่ครับผมซึ่งมันเป็นคะแนนที่ห่างกันเป็นในระดับเปอร์เซ็นต์
ว้าว ฮะ ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยพอมารวมคะแนนเนี่ยใครได้เยอะที่สุดคนนั้นชนะ
อืม
ดังนั้นเราจะมาบอกว่าเวทีนี้เนี่ย หาอะไรต้องบอกว่าใครเป็น
ครับ
the winner
อืม
แบบนี้มากกว่า
ครับ มันมีภาพภาพหนึ่งเมย่าใช้มาหลายปีเหลือเกิน
ค่ะ
ภาพเธอล็อกมงอ่ะ <laughs> คนก็เอามาแชร์กันเยอะแยะมากมายว่าไบรอันตันล็อกมงให้กับเมย่าเกาะเมย่าดังเพราะว่าเมย่าเขาดังอยู่แล้วอันเนี้ยคุณคิดยังไงฮะเขาพูดกันถึงขนาดนี้เลยนะว่าคุณน่ะมาเกาะเมย่าดัง
โอ้ ขอก่อนหน่อยได้ไหมลูก
อ่ะพี่แอนก็ดังอยู่แล้วค่ะ
เห็นไหมต่างคนต่างดังไอ้พวกเมาส์ต่างๆเนี่ยอยากฟาดหน่อยไหมคนที่เมาส์เราเนี่ย
ไม่ครับคือ เราก็ต้องยอมรับว่าเวลาเรา เป็นกระแสหรือว่าเรามีชื่อเสียงขึ้นมาในระดับหนึ่งนะครับผมมันก็จะมีเขาเรียกการวิเคราะห์
ครับ ฮะ
คือถ้าไม่มีใครพูดถึงเลยอ่ะอันนั้นน่ะคือกริบ
ใช่ค่ะ
กริบ
อันนั้นคือไม่มีคนพูดถึงคนไม่อยากพูดถึง
ไม่ควรเป็นอย่างนั้น
อ่าใช่แต่ว่าเราก็ต้องทำใจครับผม
ครับ
มีคนรักก็อาจจะมีคนที่รักเราน้อยกว่า
ฮะ
อย่างเงี้ยประมาณนั้น
สรุปก็คือว่าไบรอันตันไม่มีการล็อกมงแต่อย่างใดก่อนเมย่าจะได้พูดนะครับขอไบรอันตันอีกนิดนึงนะ
ค่ะ
นะครับ
เห็นครั้งแรกเนี่ยมงเลยไหมคนเนี้ยใช่เลยไหม
ครั้งแรกเหรอครั้งแรกมีความรู้สึกว่าคือเราด้วยความที่เราเป็นคนชอบคนที่แบบกระหายมง เมย่าเขาจะเป็นคนที่อยู่เนี่ยเขาจะเป็นคนเรียบร้อยนิ่ง แล้วก็เราก็มีความรู้สึกว่า เด็กคนนี้ก็เฉยๆใช่อย่าเรา
ครับ ไม่ปิ๊งเลยเหรอ
อย่า รู้สึกว้าวกับลุคเขารู้สึกว้าวกับความเป็นเมย่า
ครับ
แต่พอมาเจอในการแข่งขันเนี่ยเรารู้สึกว่า เรานึกภาพไม่ออกเลยอะว่าเขาจะชนะเพราะเขามาเป็นชิวๆนะแล้วยิ่งอยู่ด้วยกันเนี่ยคือตัวจริงยิ่งอยู่ด้วยกัน
ครับ ฮะ ครับ
สวัสดีค่ะแม่คะตื่นแล้วยังคะ
เออ
พี่ตื่นแล้วค่ะลูกอ๋อโอเคหนูแค่โทรมาถามเฉยๆเป็นอย่างเงี้ยสองคน
จริง จริงเพราะว่าเมย่าเนี่ยเมื่อกี้นี้เราอยู่กันในห้องแต่งตัวนะหนูแทบไม่พูดเลยอ่ะ
เรียบร้อยมาก
หนูเรียบร้อยมากนะฮะมาที่เมย่ากันบ้างครับเมย่านี่ผ่านร้อนผ่านหนาวของการประกวดนางงามมาเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ตุ๊บมาก็เยอะ
ค่ะ
ส่วนมากเวทีที่ได้มงเนี่ยจะเป็นเวทีแบบเช่นนางงามสวยตลก
ค่ะ
นางงามพยายามสวย
พยายามสวย
แล้วมีรางวัลอะไรอีกนะที่ได้มา
มีตุ๊ตู่กู้ชาติอะไรอย่างเงี้ย
ก็จะเป็นนางงามสีสัน
ใช่ค่ะ
อ่า
แต่ Miss Fabulous Thailand มันไม่ใช่นางงามสีสันมันคือเวทีระดับประเทศ
ค่ะ ค่ะ
คิดยังไงกล้ามาลงอะเมย่า
มีโอกาส เราต้องพูดเลยว่าเรามีโอกาสที่จะได้มาประกวด เราก็เลย คือเราเป็นคนที่ชอบประกวดนางงามอยู่แล้วค่ะพี่คันโดแล้วเรารู้สึกว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีเวทีที่เขาเปิดโอกาส
ครับ
แล้วเราสามารถที่จะไปประกวดได้อะเราจะไปทันทีเลย
พุ่งไปเลย
พุ่งไปเลยค่ะ ก็เลยทำให้ได้มาประกวด Miss Fabulous ค่ะ ก็เป็นตัวแทนของภาคใต้
เป็นภาคใต้ก็คือเวทีนี้เนี่ยเขาจะคัดเลือกกันแต่ละภาค
ใช่ค่ะ
หนูเป็นตัวแทนภาคใต้
ใช่ค่ะ
มีคนอื่นอีกไหมตัวแทนภาคใต้เนี่ยที่หนูชนะเข้ามา
มีค่ะ จริงๆอ่ะภาคใต้จะเป็นการ
เฟ้นหา
เฟ้นหาค่ะ
ครับ
ก็คือหาคนที่ดีที่สุด3คน
อืม
ก็จะเป็นภาคละ3คนหนึ่งในนั้นก็เลยมีหนู
อืม
และหนูคิดว่าถ้าเขาเลือกเราแล้วยังไงเราจะไม่ทำให้เขาอะผิดหวัง
ครับ
เราจะทำให้เต็มที่ที่สุดแต่ตอนนั้นถามว่าเราหวังมงไหมเราก็ นิดนิดลึกๆนิดๆแต่เราคงคิดว่า
อืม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 
อาจจะไม่ได้มงหรอกแต่พอเรารู้สึกว่าเวลาเราประกวดไปเรื่อยๆอะค่ะ
ครับ
เราทำดีขึ้นเรื่อยๆ ความหวังเราก็เริ่มมีขึ้นมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆแล้วก็เก็บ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 มาเรื่อย
ครับ วันแรกๆก็คือยอมรับว่ามาแบบชิวๆ
ๆค่ะ ชิ
มาแบบเล่นๆไปก่อน
ลๆเอาไม่เล่นค่ะ
รู้ เล่นๆไหมเล่นๆไหม
ถ้าเริ่มการประกวดหนูไม่เล่นนะ
ก็คือเอาจริงเลย
ก็เอาจริง
แต่ชิวกับรางวัลว่าได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้แต่เราเต็มที่
แต่ชิล ใช่ค่ะ
รู้กิตติศัพท์คุณไบรอันตันเขาไหมเขาเลือกเยอะเขาเลือกมากเขาอะไรก็ไม่รู้ของเขาเต็มไปหมดกว่าคนจะได้มงอ่ะหนูรู้จักเขามาก่อนไหม
ไม่อะ
กลัวไหมว่า
คือแต่คือรู้ว่าพี่ไบรอันอะเป็นคนที่ คลั่งไคล้ในวงการนางงามมากแล้วก็เคยดูเขา
อืม
recap นางงามอะไรอย่างเนี้ย
ครับ
แล้วทีนี้หนูก็แบบว่า ไม่รู้จะทำยังไงดีเพราะว่าเวลาเขา recap นางงามอะไรเงี้ยค่ะเขาก็จะวิจารณ์นางงามว่าเขาชอบแบบนี้แบบนี้แต่สิ่งที่ทำการบ้านมาก่อนรู้ว่าเขาเป็นคนที่ชอบคนที่ทำสีผม
อืมอืมอืม
เนาะ
คือ
เอ้ยนี่เขาทำแบบเขาเรียกว่าอะไรทำกันบ้านมาถึงขนาดที่รู้ว่าคุณไบรอันตันชอบคนทำสีผม
detail
คือชอบคนที่รู้สึกว่าไม่ใช่ผมดำ
อ่า
ไม่ใช่ว่าต้องเป็นผมแบบสว่างขนาดนี้นะคะ
อ่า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 
คือรู้สึกว่า ถ้าผมดำอ่ะเขาอาจจะแบบไม่คลิกหรือไม่ชอบหรือถ้าดำก็คือต้องแบบ
ครับ
ต้อง exotic มากๆไดตรงโพคาฮอนทัสอะไรอย่างเนี้ย
ได้ตรงได้ตรง เขา in detail เนี่ยเพิ่งรู้
เห็นไหมเห็นไหม
ใช
in
่
ก็คืออะไรที่เจ้าของเวทีชอบฉันทำหมดเพื่อให้ได้คะแนนเพื่อให้ได้ไปต่อเมื่อกี้เมย่าบอกว่าตอนแรกๆเนี่ยก็อาจจะเหมือนว่าตัวเองอ่ะเอ๊ะจะทำได้สำเร็จไหม
detail
ใช่ค่ะ
คะแนนจะได้ไหมเริ่มมารู้ตัวเองว่าเฮ้ยฉันเริ่มมาเมื่อไหร่
ค่ะ
ในกองอ่ะ
คือจริงๆถามว่าเริ่มมาเมื่อไหร่ใช่ไหมคะ ตอน EP แรกหนูก็ไม่ได้ทำดีมากเพราะเรารู้สึกว่าโอ้มันยากจังเลยอ่ะการ เต้น pole dance อะไร
pole dance pole dance ยากมากครับเจ็บมาก
อย่างเงี้ย ยากมาก
นี่ก็ดันเป็น EP แรกด้วยซึ่งนางงามทุกคนบ่นหมดเลยนะฮะเล่น
ใช่
pole dance
คนยังตกใจคนดูตกใจเพราะ
โอ้
ดู
ว่าการขึ้นเสา pole อ่ะคือมันไม่ได้ขึ้นง่ายนะครับ
ค่ะ
ฮะ
แล้วเวลาขึ้นไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันช้ำไปทั้งตัวเลย เพราะมันต้อง
หนู
เป็นไง EP
นี่
ไปเรียน 7 วัน
แรก
เข่านี่คือช้ำ
ช้ำไปหมดเลย
ถลอกหมดเลยใช่
นี่นางงามหรือฝึกทหารนะคุณทำไมมันโหดอะไรขนาดนี้ฮะคุณไบรอัน
ใช่ และทีนี้อะครูที่เขาสอนเขาก็บอกว่าเนี่ยเมญ่าเขาเรียนกันเป็นปีเลยนะ
อืม
หนูก็บอกครูขา7 วันอ่ะหนูต้องไปแล้วเพราะว่าตอนแรกหนูคิดว่ากะจะชิลเหมือนกันว่า ไปตายเอาดาบหน้าก็แล้วกันว่ายังไงก็เอาถึงขึ้นเสาไม่ได้เราก็ไปรูดเสาเอา
อ่า
เอา
แต่ก็ไม่ได้เพราะว่าอย่างน้อยๆก็คือเราก็ต้องไปเป็นให้รู้ skill สักนิดหน่อยก็ยังดีให้เขารู้ว่าเราตั้งใจที่จะไปเรียนแล้วตั้งใจที่จะมาประกวดอืม
ครับ EP แรก
ค่ะ
ต้องถามคุณไบรอันตันตอนแรกคุณบอกผมว่า
ครับ
เมย่าก็ยังไม่ได้เข้าตาขนาดนั้น <laughs> ยังไม่ได้ชายขนาดนั้นแต่พอผ่าน EP แรกเนี่ยเริ่มเห็นแววอะไรในตัวเมย่าหรือยัง
เราค่อย EP แรกเหรอครับเรารู้สึกว่าเขาเป็น
ฮะ
entertainer เพราะทุกคนเครียดหมดเลยตอน
ฮะ
pole dance อะคือเด็กทุกคนเครียดจริงจังกับการขึ้น pole แล้วผมก็มีความรู้สึกว่าคือผมจะติดประโยคว่ายังไม่กรี๊ดเลยหมายถึงว่าถ้าผมกรี๊ดขึ้นมาเนี่ยแสดงว่ามันใช่ละ
มันสุดแล้ว
มันสุดละผมก็เลยบอกหลายๆคนว่ายังไม่กรี๊ดเลยทำยังไงก็ให้ได้กรี๊ดเมย่ายังไม่กรี๊ดใช่ไหมทำยังไง
อ่า หนูก็อ้าหนูก็กรี๊ดเลย
ก็กรี๊ดเลย พอกรี๊ดเสร็จปุ๊บผมก็แบบ
คนก็หัว
คือมันเบรกอะครับคือมัน break the ice อะคือมันแบบ
คือพูดง่ายๆคือ shot feel พี่ไบรอันไปเลย
ครับ
พอ shot feel เสร็จผมก็แบบทุกคนก็กรี๊ดแล้วตอนนั้นก็ relax
กรี๊ดกันไปหมดเพราะว่าเธอนำกรี๊ดมาก่อนเพื่อนเลย
ใช่ ใช่
ตอนนั้นคือทุกคนยังแบบยังไม่ได้ enjoy อะไรมากแต่5 4 3 2 1ปึ้ง ขึ้นมาเลย
ใช่คือทุกคนเครียดกันมากเพราะว่าแข่ง
ฮะ
มันเป็นการแข่งแบบจริงจัง
แข่งกันจริงจัง
โอ้เป็นเรียลิตี้จริงๆนะฮะ
ใช่ค่ะ
ขนาดเมย่าเนี่ยทำถึงขนาดนี้ทำการบ้านมากมายขนาดนี้แต่ก็ไม่พ้นดราม่าคุณไบรอันตันในโซเชียลเนี่ยบอกว่าล็อกมงบ้างไม่สมมงบ้างเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟาดกันต่อในเรื่องนี้นะฮะว่าสมหรือไม่สมมงครับในสับประเด็นครับ
เพราะข่าวสารไม่มีวันหยุดนิ่ง
เข้มข่าวค่ำยกระดับไปอีกขั้น
มากกว่าความดราม่าพาคุณลงลึกถึงต้นต่อ
สะท้อนทุกปัญหาสร้างความเปลี่ยนแปลง
ขยายประเด็น เสริมทัพความเข้มกับผมอาร์ตเอกรัฐ วิเคราะห์ เจาะลึกเข้าถึงพื้นที่ เปิดให้เห็นทุกมิติ
เพราะทุกเรื่องราว
มีมากกว่า
ที่ตาเห็น
เข้มข่าวค่ำ6โมงเย็นถึง3ทุ่มทาง PPTV HD ช่อง 36
อัปเดตข่าวสาร ทันทุกเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในต่างประเทศ พร้อมสาระเรื่องราวที่น่าสนใจจากทุกมุมโลก กับโบกี้พัทรี นุ่มนิ่มตรีชดา จันทร์ถึงศุกร์ 8:30 น.ถึง 9 นาฬิกาเสาร์อาทิตย์ 10:30 น.ถึง 11:15 น.ทันโลกเอ็กเพรส PPTV HD 36
พี่เคนโดอ่านอะไรอ่ะ
โอ้โห คอมเมนต์มาแต่เช้าเลยคุณผู้ชมนะฮะ มีแต่ข่าวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย เรื่องของยาเสพติด เรื่องของผับบาร์เปิดเกินเวลา ทัวร์ลงตั้งแต่ยังไม่6 โมงเลยเนี่ย เฮ้ยปึ๊บ
ตัวจระเข้ไม่ได้เป็นสัตว์ดุร้ายนะ
Miss Universe in Thailand
ตื่นมาเจอกันแต่เช้านะคะ มาคุยมาฟังข่าวกับกระแตแล้วก็เคนโดค่ะ
ครับถกกัน 2 ชั่วโมงเต็มๆ 6 โมงจนถึง 8 โมงเช้า โชว์ข่าวเช้านี้ทาง PPTV HD 36 เจอเรา 2 คนแน่นอนครับ
Lighthouse Family Live Through The Call สวัสดีครับ
ฮัลโหลพี่ดอนมันจืดตลอดเวลาโทษด้วยจ้า
Is that you? เนี่ยแหละผม
แจ้งถึงแล้ว
พี่เตรียมไว้ดีกว่ากลัวจะไฟไหม้
ถ้าอยากมีบุตรต้องปฏิบัติตัวอย่างนี้นะ
หากจะลองรักโลกนี้ได้อย่างไร ในรายการ Lighthouse Drive Through ทุกวันอาทิตย์เวลา 9 โมงเช้า ที่นี่ที่เดียว PPTV HD ช่อง 36
สบัดช่อจ้อข่าว
พบกับความสนุก เวลาใหม่
10:30 น.
รายการข่าวดูสนุก ครบรถ จอสดๆกันแบบสบายๆ กับสามสาวสบัดช่อ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 10:30 น.ถึง 11 นาฬิกา
ทางช่อง PPTV HD 36 PPTV เรื่องข่าวเรื่องใหญ่
เปิดมุมมองธุรกิจ ถอดมุมคิด CEO พร้อมอัปเดตเทรนด์เศรษฐกิจยุคใหม่ กับผมพัฒน์จึงการกุล และทีมข่าวเศรษฐกิจในถอดสูตร ติดตามได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 8 นาฬิกาถึง 8 นาฬิกา 30
ทุกกฎจริง ๆ เมญ่าซันซันครับ เจ้าของเวทีมีคนเขาเมาส์กันเยอะมาก มีคนเขาคุยกันในโซเชียลเลยนะครับว่าเวทีนี้เนี่ยเมื่อกี้เราคุยกันไปแล้ว 1 ล็อกมง 2 เมย่าไม่สมมง และ 3 คือถ้าเลือกนางงามแบบนี้ ปีต่อๆไปคนสวยที่ไหนเขาจะกล้ามาประกวด โอ้โห เมาส์แรงกันขนาดนี้คุณไบรอันชี้แจงหน่อยสิ
ก็ถือว่าเป็นการเมาส์มอยที่เขาเรียกว่าเป็นคำที่ถ้าคนเอาไปคิด แล้วก็ไปโฟกัสเนี่ยผมบอกว่าไม่มีทางที่จะสามารถไปต่อได้
ครับ
แต่ผมเนี่ยเชื่อว่าเป็นคำรุนแรงที่มีเปอร์เซ็นต์น้อยมาก ผมเช็คใน feedback ก็คือ 90% ยินดีกับน้อง
ครับ
90% คือเข้าใจในความสวยในแบบน้อง
ฮะ
ดูในกล้องครับ เมญ่าซันซัน อย่างกับตุ๊กตาคุณผู้ชม
คือเปลี่ยนลุคได้ตลอดเลยนะฮะคุณจะเห็นเมญ่าซันซันเนี่ยเปลี่ยนผมทุกวัน
ค่ะ
เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนสีลิปสติกการแต่งหน้าคือเปลี่ยนทุกวี่ทุกวันเลย
เปลี่ยนได้ตลอด แล้วเขาสามารถ create look เขาเองได้ เขาแต่งหน้าทำผมเองได้
ครับ
แล้วคือเขาผมว่า ตอนรอบ performance หรือว่าเวลาเขาแต่งตัว
อืม
เขาสวยมากนะครับ
ครับ
ดังนั้น ปีหน้าถ้าใครรู้สึกว่า ปีหน้าคนสวยไม่กล้าจะมา
เออ
ผมว่าไม่น่าจะ make sense เพราะว่า
ครับ
เมย่าสวย
อืม
ทุกคนยอมรับว่าเมย่าสวยในตอน รอบต่างๆก็ตามหรือตอนเนี้ย
อืมอืม
ผมก็รู้สึกว่าเมย่าสวยจังเลยวันนี้ก็ยังนั่งชมมาหนูสวยมากเลยหนูเหมือนตุ๊กตา
เห็นด้วยผมนั่งมองหน้าน้องขออภัยนะฮะใช้คำนี้เลยว่าโคตรเพลิน เพราะว่าน้องดูเป็นคนที่แบบหน้ามีอะไรตลอดเวลา
อืม พี่เคนโดจะเห็นตรงนี้ตามท้องถนนไหมล่ะ
ไม่มีทาง
ไม่มีทาง
เราไม่มีทางได้เห็นเลยนะฮะน้องคือเป็น
ใช่
หนึ่งในจักรวาลเลยนะผมว่าอย่างนั้นเลยนะครับเป็นหนึ่งในคนที่เป็นนางงามแล้วสวยในแบบฉบับของตัวเองเมย่าครับคนที่เขาพูดว่า
ค่ะ
หนูเนี่ยลุคแบบเนี้ยปีหน้าคนสวยๆเขาไม่มากันหรอกเพราะว่าหนูได้มงเพราะว่าหนูแบบหนูแปลกอะ
อืม
หนูโดนด้อยค่าอีกแล้วอะหนูคิดยังไง
หนูรู้สึกเฉยๆนะเพราะหนูก็ยังมั่นใจว่าหนูก็สวย ช่วงที่หนูจะสวยหนูก็สวยช่วงที่หนูรู้สึกว่าหนูจะเฮฮาหนูก็เฮฮาแต่ถามว่าคนที่จะมากล้าจะมาสมัครไหมแต่ที่ดูๆนะคะก็มีคนที่สวยๆหลายๆคนทักมา
อืมอืม ครับ
ถามว่าปีหน้าเนี่ยขอคำปรึกษาว่าจะต้องทำยังไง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 อะไรอย่างเงี้ยก็เลยท้ายที่สุดแล้วก็เลยหนูคิดว่าจริงๆเวทีเราไม่ได้ขายตลก
อืม ครับ
เวทีเราขายสวยและคนสวยๆพร้อมที่จะมาหรือคนที่รู้สึกว่ามั่นใจความสวยของตัวเองก็พร้อมที่จะมาเหมือนกัน
อืม เดี๋ยวจะมีคนลุกขึ้นมาจากความไม่มั่นใจว่าเอ๊ะฉันสวยไหมจริงๆที่ตัวเองสวยมากตัวเองสวยมากเวทีนี้ก็จะเป็นเวทีให้กับคนเหล่านั้นด้วย
ค่ะ
ใช่ครับแล้วอย่างที่น้องเมย่าบอกว่าตอนเนี้ยคนสวยเบอร์แบบสวยมากอะเมย่าบางทีแบบเปิดรูปให้ดูพี่อันคะคนนี้จะมาค่ะผมยังแบบ
ใช่
มาเหรอเนี่ยแล้วก็คนตอนเนี้ยคนเริ่มที่จะถามที่จะสมัครซีซั่นต่อไปแล้วครับ
ครับ คือมันไม่ใช่แค่ซีซั่นต่อไปเห็นบอกว่าหลังจากเมย่ามงต่างประเทศเนี่ยเรียกว่าคึกคักมากโทรศัพท์มาขอซื้อลิขสิทธิ์
ใช่ เพราะว่าจะบอกได้ว่าเมย่ามง Miss Fabulous Thailand ก็จริง แต่กระแสของเมย่าไม่ว่าในโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆ
ครับ
คือตอนนี้มันกระจายไปทั่วโลก
อืม
ต่างประเทศ
ครับ
ในโซนเอเชียเองโซนลาตินอเมริกาโซนยุโรปมีพูดถึงเมย่าเพราะว่า
ฮะฮะ อ่า
มันเป็น มาตรฐานความงามแบบใหม่ ครับผม
ครับ
ที่เขาเห็นได้เห็นนางงามเนี่ยสวมมงแบบจริงจัง
เขาตื่นเต้นมาก
เขาตื่นเต้น
เห็นว่าเวียดนามเนี่ยเมย่าดังมากเดี๋ยวเธอจะต้องไปโชว์ตัวที่เวียดนามแน่ๆเลยใช่ไหมเนี่ย
ยินดีค่ะ
คือ
เวียดนามเราก็ได้คุยกับ ND ที่
ฮะ
National Director ที่เวียดนามครับผมว่าแบบกระแสเมย่าดีมากเลยนะ
ครับ ครับ อืม
ในTikTok
ฮะ
คือติด ในเมย่าเนี่ยเคยพูดตอนที่อยู่ห้องทองเขาพูดให้เห็นภาพตอนนั้นเราก็ยังไม่ได้คิดหรอกว่าเมย่าจะมง
อืมอืม
เขาบอกว่า เราบอกว่าเนี่ยคิดว่าตัวเองจะมงไหมเนี่ยหนูหวังนะแล้วหนูหวังว่าหนูหวังว่าเนี่ยควีนขิง หนูหวังว่าควีนขิงเนี่ยจะแบบ เอามงมาสวมให้หนูแล้วว้ายตายแล้ว TikTok 100คลิป1,000คลิป
จริง
เห็นว่ามันจริงมันเกิดขึ้นจริงแล้วอะ
คือแบบ คุณผู้ชมมันเกิดขึ้นจริงนะผมเล่น TikTok เนี่ยสไลด์ดูเอ้าเมย่าอีกแล้วเมย่าอีกแล้วเมย่าอีกแล้วและหลังจากที่มงยอดติดตามใน TikTok ของเมย่าพุ่งขึ้นเท่าหนึ่งเลยใช่ไหม
เท่าตัว
ใช่ค่ะ
จากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่นะ
จาก60,000กว่าตอนนี้ก็130,000กว่าแล้วค่ะ
แล้วก็ยังมีคนติดตามอย่างต่อเนื่องด้วย
ใช่ค่ะ
ได้เข้าไปอ่านในคอมเมนต์ไหมคนที่เขามาแบบชื่นชมเราอ่ะเขาว่ายังไงกันบ้างไอ้พวกที่บูลลี่อะไรช่างหัวมันนะไม่ต้องไปยุ่งนะฮะพวกนี้เนี่ยคือพวกทัศนคติไม่ดีถ้าเกิดว่าไปดูกันดีๆนะคุณไบรอันตันกลุ่มเดิมๆกลุ่มเดิมๆที่ดราม่ามันทุกเวทีนั่นแหละนะฮะคนชมเขาชมยังไง
ค่ะ เขาก็ชมว่าอ๋อสมมงมากน้องเมย่าเก่งมากแล้วก็พูดแบบว่าความสวยมันไม่ได้มีแค่รูปแบบเดียวขอบคุณเวทีขอบคุณพี่ไรอันที่เปิดโอกาส
ครับ
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่เราใจชื้นคนที่เขารู้สึกว่าเขาไม่มั่นใจหรือเขาคิดว่าเขาสวยไหมเขาสามารถที่จะมาประกวดได้
ครับ รอบเรียกว่าตัดเชือกก็คือรอบชุดว่ายน้ำคือชุดว่ายน้ำเนี่ยคือคะแนนมันจะมาแตกต่างกันตอนนั้นใช่ไหมคุณไบรอันเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยรู้สึกว่าคะแนนจะมาแบบสูสีกันมากคือสวยๆทั้งนั้นเลยปีนี้นะฮะมีจากเวทีดังๆก็มาประกวดที่นี่นะครับ
ใช่ครับ
เห็นว่ามันไปตัดเชือกที่ชุดว่ายน้ำจริงไหม
ชุดว่ายน้ำจริงๆเมย่าอยู่ในระดับที่
สี่สี่เลยไม่
กลาง คือไม่ได้แรงสูงมากแต่ว่าคือปกติเนี่ยเมย่าเป็นคนที่เดินชุดว่ายน้ำแล้วด้วยความที่บอกว่าเมย่าเป็นคนที่แบบใจเย็นเขาจะเดินชุดว่ายน้ำแบบช้าๆย่องๆหน่อยแต่วันนั้นเอาจริง
ฮะ ครับ สับ
สับคือไม่ยอมแพ้คนที่เขาเป็นแบบ ต้องยอมรับว่าเรามีคนที่แบบเดินฟาดชุดว่ายน้ำหลายคนมาก
ครับครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็performance ดีๆหลายคนมากหุ่นดีๆปังๆมาจากหลายเวทีแล้ว แต่ว่าคือน้องเอาตัวรอด
ครับ
ยังอยู่ในแรงที่แบบ คะแนนไม่ตก
ฮะ
ดังนั้นพอในรอบอื่นๆอย่างตัว speech
ครับ
เนี่ยตัวเด่นของน้องเลยคือน้องได้12คะแนนเต็มอันดับหนึ่ง
ชุดว่ายน้ำผมแอบดูนะแต่วันนี้คุณผู้ชมอาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมไม่มีชุดว่ายน้ำให้ดูขออภัยนะฮะเวทีนี้ชุดว่ายน้ำออกอากาศไม่ได้นะครับต้องบอกคุณก่อนนะฮะว่ามันมีกระแสในโซเชียลก็จริงแต่ชุดว่ายน้ำจะเอามาเป็นภาพ insert ในรายการเนี่ยแทบจะออกอากาศไม่ได้ขออนุญาตนะฮะบรรยายแล้วกันนะครับว่ามันเป็นลักษณะของการเว้าสูงขึ้นมาเกือบถึงเอว
ต้อง
ค่ะ
ครับ
เมย่า เอาจริงๆนะเมย่าเป็นสาวประเภท2 และมาเจอชุดว่ายน้ำที่หินมากอ่ะก็คือมันเว้าสูงขนาดเนี้ยตอนเจอชุดว่ายน้ำนี่ตกใจเลยไหมว่าไบรอันตันวางยาหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ <laughs> ตกใจค่ะ <laughs> ก็ส่งกันมาคือไม่รู้พี่ไปอันตัวพี่ไปอันเองก็ไม่รู้
เออ
นางงามก็คือมารู้วันจริง
ฮะ
ว่าอ๋อแต่ชุดว่ายน้ำเว้าสูงขึ้นขนาดนี้แต่เราจะทำยังไงได้ในเมื่อชุดมันมาแบบนั้นแล้วเราก็ต้องเอาตัวรอดให้ได้
โอ้แล้วทำไงอ่ะ
หนูก็ใช้เทคนิคการที่หนูเป็นนางงามเดินสายมาก่อน
อืม
ในการที่เรา
จัดการ
จัดการอะแท็บเติบอะไรก็ว่า
จัดการให้ได้
อ่
ใช
กันไป
าแล้วต้องเนียนด้วยนะครับเพราะว่ากล้อง Full HD
่ และต้องเนียนด้วย ใช่ค่ะ
ใช่ แล้วมันไม่ใช่แค่เดินอย่างเดียวไงคุณไบรอันตันเนี่ยแบบเรียกว่าอะไรอ่ะมีแต่ด่านหินน่ะให้ผ
อ่ามีลูกู้เล่น
ที่ประกวดเนี่ยเขาไปเล่น
โพลก่อน
เสาอย่างเงี้ย
ค่ะ
เราก็กลัวด้วยอ่ะคุณผู้ชมนะคนที่แท็บเอาไว้เนี่ยเวลาไปเล่นกับเสาเนี่ยมันมีโอกาสที่มันจะแพลบ
แปลบ
แพลบออกมาเมย่าตอนนั้นไม่เล่นเสาก็ไม่ได้
ค่ะ
เสาก็ต้องเล่นชุดว่ายน้ำก็เว้าเหลือเกิน
อืม
ค่ะ
วางแผนยังไงบนเวทีตอนนั้น
ก็หนูคิดว่าหนูไม่ขึ้นเสาแต่ก็ต้องเล่นกับ
เออ
หมุน
เสาหน่อยเพราะว่าพี่อั้นบอกว่าแล้วจะให้พี่เอามาทำไมถ้าไม่เล่น
อื
เออ
<laughs> ก็เลยเรารู้สึกว่าแล้วมันเป็นจุดขายของเราด้วยเพราะว่าเราเอาการเล่น
ม
pole dance นี้ไว้ episode แรก
ใช่
เออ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 
เรา
ใช่
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าเออเราก็ต้องฉีกขาฉีกแข้งอะไรสักหน่อยนึง
ครับครับ
แล้วก็เน้นเดินเอาเพราะพี่อั้นบอกว่าเดินคือเดิน
อืม ฮะ
เขาจะเก็บคะแนนหลังจากที่
หลังจากโพลคือจะ
ครับ
หลังจากโพลเสร็จ
ไม่มีการเก็บคะแนนตอนโพลแต่เราจะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
มาดูคือผมมาบอกเด็กไว้เลยว่าผมอะขอดูการเดินแล้วไม่ต้องแบบท่าเยอะอะไรตางๆ
อืมอืมอื่มฮะ
ใช่ครับ กับ energy inner ต้องมี
ครับ
อืม
Energy Inner เนี่ยเมย่าเนี่ยโอ้โหสะโพกนะคุณผู้ชมถ้าได้เห็นนะบับ บับ
ใช่
บับอย่างนี้เลย
คือเขาไม่ได้เป็นคนที่มีเอวไม่ได้เป็น
ฮะ
ใช่ค่ะ
คนที่มีสะโพกแต่การที่เขาทำแบบนั้นได้อะ
ครับ
คือการเขาเรียกว่าการบังคับให้ร่างกายอะมันไปแบบนั้นแล้วมันเจ็บมันซ้อม
ต้องซ้อม
ใช่ค่ะคือหนูอาจจะ คือหนูเป็นคนอย่างที่บอกหนูเป็นคนชอบพี่มาริยามากและพี่มาริยาเขาเป็นนางแบบเขาเป็นนางแบบแล้วคือพูดก็พูดก็คือไหล่เขาจะกว้าง
อืม ครับ
กว่าสะโพก
อืม
แล้วพอเวลาเขาเดินชุดว่ายน้ำอ่ะเขาต้อง ทิ้งทิ้งทิ้งสะโพก
ใช่
ทิ้งสะโพก
ฮะ
บิดเอวให้เยอะๆเพื่อจะให้เราอ่ะมีเขาเรียกว่าอะไรนะสัดส่วนเวลาเดินแล้วมันสวย
ครับ
มันก็ต้องเป็นเทคนิคเหมือนกันเวลาเราจะเดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ก็ไปหาดูใน YouTube ของคุณแบรนด์ตันนะฮะรอบชุดว่ายน้ำนะครับ
ครับผม ใช่ครับ
คราวนี้อ่ะ performance ของเมย่าเนี่ยคุณแบรนด์ตันแทบจะไม่ติดเลยเพราะว่าทำดีมาโดยตลอดแต่คราวนี้มันจะมาฟาดกันก็คือคำถาม
ครับ อือหือ
กับคนที่ประกวดหมายเลขอื่นๆนะฮะซึ่งคำถามของคุณไบรอันตันหินมากๆคุณถามอะไรเขาวันนั้นคุณจำได้ไหมผมเนี่ยฟังสองรอบนะฟังสองรอบนะ
อ่าฮะ
เฮ้ยถามอะไรอ่ะถ้าเกิดตั้งสติไม่ดีนี่ตอบไม่ได้นะคุณถามเขายังไงฮะ
เออ นี่ก็จำคำถามไม่ค่อยได้นะฮะแต่ก็
เกี่ยวกับความตายอะไรสักอย่างอ่ะ
พ
ใช่
อจะจับประเด็นได้นะครับผมจับประเด็นก็คือว่าคำกล่าวก่อนเสียชีวิตของสตีฟ จ็อบส์ว่า
เออ
มนุษย์ทุกคนเนี่ยคือ เกี่ยวกับเรื่องของความตายประมาณนั้น
อืม
อืม
แล้วคือคุณเนี่ยคิดว่าอะไรคือจุดหมายสูงสุด ของมนุษย์เกี่ยวกับเรื่องของความตาย
เมย่าตอนนั้น
ค่ะ
ได้ยินคำถามตายแล้ว
ใช่หนูอึ้งมากแล้วคือหนูเป็นคนที่เราอ่ะรู้ตัวเองว่าเราก็ไม่ได้เป็นคนที่เก่งมาก
อ่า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 
แล้วเราก็เหมือนประเด็นสังคมอะไรต่างๆเราก็ศึกษามาบ้างเพราะว่าเวทีเขาจะเน้นเรื่องประเด็นสังคม
ครับ ครับ
แต่เราก็ไม่ได้ เก่งถึงขนาดที่แบบว่าเรารู้ทุกอย่างแต่เราจะทำยังไงก็ได้ว่าเราต้องเอาตัวรอดให้ได้
อืม
ไม่ช็อตพูดง่ายๆ
อืม
อะไรอย่างเงี้ย หนูก็เลยตอบไปประมาณว่าชีวิตคนเราอ่ะมันเหมือนกับว่า จะตายเร็วตายช้ามันก็อยู่ที่บุญกุศลนะเราก็เป็นคนไทยเราก็ตอบเป็น
ครับ ฮะ อ่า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 
อืมอืมอืม
ไทย
อ่า
เออแล้วถ้าเราอยากจะขยายความจากนั้นสักนิดนึงก็คือย้อนไปที่สตีฟจ็อบส์เห็นไหมคะเขารวยล้น
ครับ
อ่า
โลกขนาดนั้นอ่ะ
อืมอืมอืม
เขายังต้องเจอจุดจบก็คือความตายเช่นกัน
ครับ
เพราะฉะนั้นก็คือจะตายเร็วตายช้าก็คืออยู่ที่บุญกุศลของแต่ละคนเราคิดแบบนี้แต่ถามหนูตอนนี้คือหนูยังไม่อยากตายหนูยังอยากได้มงอยู่และยังอยากจะทำปฏิบัติหน้าที่ทำงานต่อไปนี่แหละ
ฮะ ตรงนี้แหละบอกว่าเมย่าไม่อยากตายแล้วเธอหันควับเลยอ่ะ
ใช
อืม
เธอ่หันแบบสะบัดใส่ความตาย
คือเราตอบไปด้วยความมั่นใจ
เออ
อืม
คือ keyword จะยังไงก็ไม่รู้ ตอบอะไรก็คือไม่รู้
ครับ
ให้เขาไปตัดสินเอาเอง
ขอคำถามจากรายการหน่อยได้ไหม
แต่
วัดความเป็นเมย่าซันซัน
เอาแล้วเอาแล
<laughs> ครับ
วัดค้วามเป็นเมย่าซันซันนะฮะ
วดีๆนะลูก ไม่เครียดนะลูก
ไม่เครียดไม่เครียดไม่เครียดนะฮะโอ้ยหนูตอบผ่านคุณไบรอันตันมาได้เนี่ยคำถามพวกนี้สบายเลยเพราะว่าไบรอันตันยากกว่าเยอะนะฮะถ้าเกิดว่าเมย่าซันซันมีโอกาสได้เป็นผู้นำประเทศ
อ่า
ค่ะ
เมย่าซันซันจะแก้ไขปัญหาเรื่องใดเป็นอันดับหนึ่งครับ
ค่ะ
อยากจะแก้ไขปัญหาเรื่องอะไรของประเทศไทยเป็นอันดับแรกๆเลย
เอาปัญหาเรื่องของการยอมรับของกลุ่ม LGBT ให้มากขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นมองว่า เราได้รับการยอมรับแต่ก็เหมือนไม่ได้รับการยอมรับ สัก100%
พูดถูกเลยเนาะ
ใช่ค่ะ คือถามว่า เรา ได้รับการยอมรับ100%ไหมก็ไม่ แต่ถามว่าทุกคนก็ต่อสู้ไหมก็กำลังต่อสู้อยู่ แต่ถามว่า100%ก็ไม่100%เนี่ยเลยจึงอยากจะแบบว่าถ้าเราได้เป็นผู้นำนะเราก็จะผลักดันทางด้านนี้ให้มากขึ้นให้เรารู้สึกว่าเรามีสิทธิ์มีเสียงมากขึ้นเพราะว่ามันจะมีตัวแทนหลายๆคนที่เรารู้สึกว่าเขาต่อสู้เพื่อสิ่งนี้ แล้วเขายังไม่ได้มี แรงส่งเสริมหรือคนที่ผลักดันแบบจริงๆจังๆสักทีแม่ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเราได้เป็นผู้นำประเทศเรามีอำนาจอะเนาะเราก็จะผลักดันแบบเต็มสูบเต็มที่100%อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ ฮะ ครับ
เออ
เห็นด้วยไหมว่าเราอะเรียกร้องสิทธิการเท่าเทียมกันใช่ไหมที่เมเย่บอกเรียกร้องเหมือนเขาจะดูแลเรานะแต่เขาก็ไม่ได้ดูแลเรา
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
นี่เป็นอันดับหนึ่งที่เมย่าอยากจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับคุณแบรนด์ตันครับจะพาเมย่าซันซันไปถึงไหน
โอ้โห ไปถึงไหนล่ะฮะ ก็ใจก็อยากให้พาให้ไปไกลที่สุดครับ นะฮะก็อย่างที่บอกครับว่าน้องเนี่ยก็เป็นคนที่มีศักยภาพ มีความสามารถ แต่ว่าน้องอาจจะยังไม่ได้เป็นตัวแบบ อันดับ top top แบบอันดับแบบตัวต้นๆของวงการบันเทิง หรือว่าน้องอาจจะยังไม่ได้เป็นแบบ คนที่แบบว่า โอ้โห เขาเรียกว่า งานน้องอาจจะยังไม่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์แบบ
ครับ
ขนาดนั้นเราก็อยากที่จะ
ครับ
ผลักดันให้น้องมีผลงานที่เป็นแบบซูเปอร์สตาร์จริงๆ ในระดับโลกในระดับสากลเราก็หวังไว้แบบนั้นนะครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวต้องช่วยกัน เพราะว่าอันเนี้ยเป็นการเพียงแค่เริ่มต้น
ฮะ ครับ
น้องมีของอยู่แล้ว แต่น้องเนี่ยเข้ามา เขาเรียกว่ามา merge กันกับคุณค่า คือก่อนหน้านี้เราจะเห็นเมญ่าซันซัน
ครับ
ทำคลิปแบบสนุกสนาน funny คลิป funny แต่ตอนนี้น้องไม่ได้สนุกอย่างเดียว
อืม
แต่น้องมีคุณค่า
ครับ
และน้องสวย และน้องพร้อมที่จะทำงาน ที่มันจริงจัง
อืม
แล้วบอกได้เลยนะครับ ถ้าแบรนด์ไหนเนี่ยเอาน้องไป
อืม
ทำอะไรที่เป็นแบบว่า
ครับ
เขาเรียกว่าไป ทำโปรเจกต์ทำแคมเปญผมว่าน่าสนุก
ฮะฮะ น่าสนุกแล้วก็เป็นไปได้นะครับผมขนลุกถ้าเกิดผมขนลุกนะเรื่องที่พูดอยู่เป็นจริงแน่นอนเม
น่าสนุก
สาธุ
ย่าไปในระดับ international อย่างแน่นอนนะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านมากๆแต่คุณผู้ชมครับเรามีคลิป Exclusive นะฮะในโซเชียลของเราทั้ง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วยเดี๋ยวจะถามแบบ uncut
โอ้โห
อันนี้ว่าแรงแล้วนะแต่ทางโซเชียลของเราแรงกว่านี้โอเคไหม
ได้
โอเคงั้นหน้าจอนะครับเรา3คนลาพร้อมกันเลยนะฮะกับท่าสับประเด็นนะครับอ่ะทำท่าพร้อมกันเลยนะฮะลาไปแล้วนะครับกับสับประเด็นสวัสดีครับ
แล้วก็